วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมโครงการ สไมล์แลนด์ สี่ บ้านที่ทุกคนกำลังชมอยู่นี้จะเป็นบ้าน สอง เอ็กซ์ แอล ของที่นี่ฟังก์ชัน
กับ
สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ห้องแรกจะเป็นห้อง Master Bedroom ห้องดูโปร่งโล่งสบายมาก ฝ้าสูงถึง สองจุดแปด เมตร และในส่วนของห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่ออกแบบดีไซน์สวยทันสมัย แยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยค่ะ ต่อมาห้องนี้จะเป็นห้องนอนสอง ห้องกว้างสามารถวางเตียงหกฟุตได้สบายๆเลย และนี่คือห้องนอนสาม ทางโครงการได้ทำห้องนอนไว้สำหรับเด็กๆ และที่นี่ใช้พื้นเป็นวัสดุ เอส พี ซี ช่วยกันน้ำ กันลื่น และกันปลวก บริเวณโถงบันไดจะมีหน้าต่างเปิดรับแสงธรรมชาติตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุดค่ะ บันไดที่นี่จะเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็ก ไม้บันไดเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์กันน้ำ ราวบันไดนะคะ ที่นี่จะเป็นราวบันไดสแตนเลส ดีไซน์สวยงาม แข็งแรง ทนทาน เราไปดูบริเวณชั้นหนึ่งกันค่ะ ประตูและหน้าต่างของที่นี่นะคะ จะใช้เป็นวัสดุ ยู พี วี ซี ของ Windsor ป้องกันการรั่วซึมของน้ำและเสียงได้เป็นอย่างดีค่ะ พอเดินลงบันไดมาบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเจอกับห้องครัวด้านนี้เลยค่ะ เรามาดูหน้าบ้านกันค่ะ ถนนของโครงการนะคะ จะกว้างอยู่ที่ สิบ เมตร พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตร สำหรับบ้านไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล จะมีพื้นที่ดินเริ่มที่ สี่สิบสอง ตารางวา และที่นี่ก่อด้วยอิฐมวลเบาทั้งหลัง วัสดุสุดพรีเมียม ตัวบ้านไม่ติดกัน ซื้อบ้านแฝดเหมือนได้บ้านเดี่ยว กับราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดเก้าเก้า ราคาดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ